จำจำป้าไปไหนไป
อะไร <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟเด้อครับพี่น้องครับ มายังนี่อ้าย
มาหน่อไม้
มาหาหน่อไม้เบิ่งทางไปนั่นแหละพี่น้อง เอ้ยอย่าไปไกลอ้ายอย่าไปไกลแต่จำได้บ่หม่องนี้ที่ที่ว่าขับรถลงไปแล้วมันสิอัน
โอ้มัน
เป็นทางคอยลงไหม
มันมีอืม
แม่นแต่เจ้าย่างลงไปเนี่ยเจ้าสิหายจ๋อมไปเลยล่ะ พี่น้องตั้งไปหาปลาหน่อไม้ต้นแหม <laughs> ทำได้แต่มองว่าสิมาเอาอุ้ยอะไรนะ
ตัวอะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ยตกใจเบิด
โอ้ตัวอะไร
อืม ว่าสิมาเอาอันหน่อไม้อยู่กอฝั่งนั้นไหมอ้าย
น้ำแรงอยู่นะตัว
เฮ้ยนั่นที่อ้ายเพิ่นมีอัน เพิ่นมีอันอีหยังเกาะทางไปไหมเห็นไหม ไต่กันแท้ไปหั่นมันสิมีกอไผ่อยู่หั่น พาไปเบิ่งปะ ว่าสิมาเอาหน่อไม้ไปแกงไหมพี่น้องครับประมาณสี่หายอดก็ได้แกงแลงล่ะโอ้ย บ่ได้มาเบิ่งโดนเบิ่งเด้อพี่น้องท่วมเบิดล่ะครับนี่ ยังเลาะมาเบิ่งข้างๆนะครับพี่น้อง เมื่อกี้ยังมาพอเห็ดขม จุ่มหนึ่งพี่น้อง เห็ดขมเห็ดขม พอดีแต่อ้ายถ้าได้หน่อไม้เอาเห็ดขมเลย
มันเจ็บอ่ะ
เนียนเนียน เห็ดขมแต่ว่าเสียดายเนาะขามฟังบ่ได้นะอ้ายเนาะ พอหน่อไม้แหม่ฟังพุ่นแหม่ เพิ่งปลาเห็ดขม อันนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดเด้อครับพี่น้อง ลมพัดบักยางแห้ง ตอนมาเนี่ยมันฝ่าวมาบักยางแห้ง ฝ่าน้ำฝ่าน้ำฝน อันนี้อายก็ไพ่เฮา
โอ้โหตรงนี้เลย
ฮะ
ตรงนั้น
อ้าถึงมาหอทีเลยนะ พี่พี่น้องน้ำเป็นขึ้นมาหอที ปกติหม่องนี้เนี่ย ทางขามน้ำบ่ได้ไกลปานนี้เด้ครับนี่อันนี้ท่วมเบิดละ อย่าหมุดไปอันนี้เด้ออ้ายย่านมันตะลอยลง
มาตรงนั้น
เออมันจะถลายลงไปในน้ำ สวัสดีครับพี่น้องครับมาหาหน่อไม้น้ำต้นเลยครับมาหาฟันมา นี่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 พี่น้องเบิ่งหน่อไม้นี่ เห็นไหมครับนี่ มันก็สิหน่อบ่ค่อยงามดอกครับพี่น้องครับแต่ว่า ก็สิพอได้อยู่เนาะ ข้างล่างเพิ่นแข็ง แข็งหลาย อือคือแข็งแท้ บ่ได้แต่ปลายนี่บ่ ข้างล่างมันเป็นนั่นเขาเอิ้นอิหยังกะโอ้ยเบิ่งแหน่แต่พอมันแข็ง หน่อแรกก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยสิได้กินบ่นี่อ้ายเฮา
ไม่ได้
จะได้เลียไหมเนี่ย สงสัยสิบ่ได้เลีย พุ่นเด้อครับพี่น้องหน่อหนึ่งอยู่ในในพุ่นน่ะ ฟ้าวสาฟ้าวออกนะครับเนาะมื้อนี้ขาตั้งกล้องอิหยังก็บ่ได้เอามามาฟ้าวๆเบิ่งแหน่ล่ะ <laughs> มาฟ้าวๆย้านฝนตก อยากกินก็อยากกินพี่น้อง ได้แล้วหน่อหนึ่งครับพุ่นไอ้กรกำลังเอาออกว่าแต่สิบ่ได้แล้วเนาะอ้ายเนาะขับรถมาฮอดแล้วโอ้โหทาง น้ำท่วมก็ยังความหวังหม้องสุดท้ายคือกอนี้ล่ะครับ มันเอาออกบ่ได้เราอ้อมอ้อมไปฝั่งพุ่นบ่อ้าย
อืมอืมอืม อืม อืม
อ่าได้แล้วได้แล้วได้จักสี่หน่อก็พอแกงอ้ายได้แล้วหนึ่งหน่อแล้ว
เดี๋ยว โอ้คุณก่อนเนาะสูง
หน่อขึ้นกอบ่ ใส่
แต่ยากนี่
โอ้ สูงแฮงโพดพุ่นน่ะพี่น้องครับอยู่กลางกอเลยอยู่บักสูงเลย แนวบ่มีผู้ใดมาหาเพิ่นเนาะ พ้ออีกหน่อหนึ่งล่ะครับอยู่ทางใน ให้อ้ายเพิ่นเอาออกมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ฟ้าวๆแฮงครับ งัดทางงัดล่ะพี่น้อง สองแล้วนี่พี่น้องสองหน่อแล้ว อันนี้บ่ทันเห็นยอดเด้อครับโบกอันโบกทางเข้าไปเบิ่งทางในก่อนว่าเพิ่นมีบ่นั่นนะ มาฮอดเราแล้วตอนนี้อ้ายก่อน อย่าเข้าไปลึกเด้ออ้าย มีบ่อ้าย
แล้วก็สับ
มีแต่รอยสับมามามาออกมา เอาสองหน่อนี่ล่ะฝนมาแล้วขาวมาแล้ว ฝนห่ำ ได้น้อยก็กินน้อยเด้อเรา
กันไม่ไปไปกัน เดี๋ยว
อืม
ใส่เสื้อนี่มาด้วย
แม่นเอามาแบบฟ้าวๆ
อืม
นะ เดี๋ยวเอามา นี่ได้แล้วสองอันใส่อ้าย ผลงานเรา <laughs> ถ้าเป็นผลงานดอกมานี่มาเอาไปแกงโดยเฉพาะเลยพี่น้องไป เอาครับพี่น้องขาวผากๆมาละ หน่อยๆครับก็กินหน่อยนี่ละ นี่อ้ายเห็ดขม เห็ดขมที่พ่อไว้ มันมีเห็ดเผิงลิ้นหมาที่เราเก็บมานำอ้าย
อือฮึ
เห็ดขม เก็บเลยเด้อครับพี่น้องเปล่า อ๋อ ไป
อืม
นี่ไปเติมกันกับเห็ดเผิงลิ้นหมา
อืมดอก
ใช่ อืมเอาเก็บ เห็ดขมกับกำลังออกโอ้ย
อืม
อ่ะ นี่นี่นี่อ้ายดอกนี่ นี่นี่นี่
อืม
เห็ดขม ไม่ได้ใส่ถุงมือคิดอย่างที่กี่เข็บอยู่เคยถือมันกัด ไปพี่น้องกลับแล้วครับนี่ฝนไหลมาแล้วเนาะ กลับแล้วครับไปพอกันเฮียนครับ ตั้งกลับบ้านบักจ้างเละพี่น้อง เอาหอดเฮียนแล้วเด้อครับพี่น้องครับแม่แล้วกำลังสิแกงให้กินนะครับเนาะกำลังสิใส่แม่เป้ง แม่เป้งนี่ก็ตั้งแต่พู้นล่ะพี่น้องตั้งแต่สมัยอั่น เพิ่นไปแหย่ไข่มดแดงมาขายให้พู้นล่ะ เจ้าของก็ไปแหย่เองบ่เป็นหรอกครับ นี่ก็ซื้อแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ครับ เวลาอยากกินแกงหน่อไม้ค่อยมาหา
ก็สิใส่เห็ดอยู่บัด
อันนี้ก็สิเป็นเห็ดป่าที่มาที่ว่าไปเก็บมามื้อนี้ล่ะครับ เห็ดป่าเห็ดปวกเห็ดหยังแหน่ล่ะบุแม่
เห็ดปวกเห็ดไข่เห็ด เผิ้ง
เห็ดขมที่ว่าเก็บมานั่นย้านมันขมก็เลยบ่ทันได้ใส่ครับ เอาเห็ดป่าใส่แทนเนาะครับเนาะ แต่เห็ดลิ้นหมาก็ขมอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
ขมอืม ดอกตูมมันขาใหญ่ๆอืม
โอ๊ย อันนั้นเห็ดเผิ้งหวาน
นี่
อ๋อ อันนั้นเห็ดขม เอ๊ย เห็ดเผิ้งลิ้นหมา
นี่
เห็ดเผิ้งหวานก็มี
นี่ให้ของหวาน
เห็ดเผิ้งหวานสองดอกพี่น้อง เอาอ้ายสุกละ ใส่ผักอีตู่เลย แม่เลามาแกงให้เลาไปทางนอกแล้วครับพี่น้อง ยังใส่ผักอีตู่แล้ว เอาปรุงเอาเลาว่า คนเลยอ้าย เสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊สเลยอ้าย ซิมแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ผลปรากฏว่า ขมนิดนิดแต่ว่าเป็นขมอั่นเห็ดเผิ้งลิ้นหมาเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเห็ดเผิ้งลิ้นหมาเพิ่นขม แต่ว่าเพิ่นสิบ่ขมติดลิ้นคือเห็ด คือเห็ดขมนะแม่เลาเลยบ่ใส่เลาเลยใส่เห็ดเผิ้งลิ้นหมา สำหรับที่ว่าคนมักขมขมก็นี่ล่ะแซ่บพี่น้อง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ แกงอิหยังก็อ้าย
อืม
แกงอะไรเนี่ย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่ใบย่านาง เอ้ย ใส่ใบ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ย่านาง ใส่เห็ด ใส่เห็ดอิหยังเกาะ เห็ดเผิ้งลิ้นหมา
เห็ดรวม
เห็ดรวม เห็ดป่า ใส่ลูกโดด แล้วก็อั่น
ชื่อ
อิหยังเกาะ
ชื่อยาวจัง
<laughs> ชื่อยาว ใส่ลูกโดด แล้วก็ใส่อั่นแม่เป้ง และก็ไข่มดแดง ผักอีตู่นำเอาแถม ไปครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ บัดนี้บ่ได้กินโดนโดน หลังจากที่เห็ดออกก็บ่ได้ไปหาหน่อไม้เลยนี่นะครับเนาะ บ่แล้วก็น้ำลายไหลอ้าย น้ำลายท่วมปากเลย <laughs> หิวข้าวไปพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ครับพี่น้องครับต้นก็สิมากินข้าวแลงแล้วนะครับเนาะ หลังจากที่พาอ้ายกรไปหม่นกอไผ่อยู่วังแลง นี่นะครับเนาะ นี่แกงหน่อไม้เฮาแล้วก็อันนั้นนั่นป่นเห็ดตาโลลุงนาเราเราว่าเราไว้แต่กินกับข้าวแล้วว่า แล้วก็ไอ้ อิหยังเกาะของอ้ายกรครับ
ใครใครลูกเคย
ไข่ลูกเขยแล้วก็ปลาทูทอดนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ของผู้เฒ่าครับพี่น้องครับ เมนูอีสานบ้านเฮา
ก้อย
โอ้ยประเดี๋ยว
ปลาแดก
ก้อยปลาแดกครับพี่น้อง
ของผู้เฒ่า
ของผู้เฒ่าครับ
ของผู้
คนรุ่นใหม่ก็สิบ่บ่เคยกินบ่กล้ากินเลยด้วยซ้ำมั้งต้นว่านี่ แต่ว่าตะกี้นั่นตำบักหุ่งขึ้นแต่ปลาแดกโตนี่พอได้สีกนะครับเนาะ ไปครับพี่น้องครับคลิปนี้ต้นก็สิกินข้าวก่อนก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเพราะว่าคลิปมันก็สิยาวแล้วเนาะครับเนาะ ก็ย้านพี่น้องเบิ่งแล้วเบื่อจังซี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพอสมเหมาะสมควรแล้วครับขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงเด้อครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไปพ้อต้นกับพี่กรคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ